ครับแหล่งพลอยสตาร์นะครับ พลอยสตาร์ที่ท่านเห็นอยู่นี้ เป็นพลอยสตาร์ ที่มีดาวชัด ลายเส้นก็เป็นธรรมชาตินะครับ พลอยดาวสวยนะครับ ผาที่โค้งหกแฉกนะครับคู่บนนี่ก็ คู่บนนี่ก็สวยครับคู่บนนี้ พลอยสตาร์ผาสวยๆเนื้อดีๆยังมีอยู่นะครับ เป็นพลอยเก่า พลอยเก่าเก็บนะครับ วันนี้เรามาโชว์ให้ดูครับ หลายคนบอกพลอยจันหมดแล้วนี่บ้านบางกะจะจันทบุรีแท้ๆเลยนะครับ ก็เราก็อนุรักษ์ไว้นะครับถ้าไม่เก็บก็หมดจริงๆครับ ไม่เก็บก็หมดจริงๆสนใจก็โทรศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งครับ